ไปอยู่กับพ่อใหม่แม่ใหม่ไปขำไปคูน ไปเฮ็ดให้ฟาร์มพลล่ำพลรวยเด้อไปอยู่เด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อหยังไปอยู่น้ำพลกะให้ฮักพลไปอยู่กับพ่อใหม่แม่ใหม่ ไปใครไปออกแม่แพ้ลูกเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ขอบคุณอาจารย์ต้นหลายๆครับ อาจารย์ต้นแห่ง ทุ่งกุลา Channel นะครับ มื้อนี้นอกจากมารับหอยเชอรี่สีทองไปเลี้ยงแล้วนะครับก็ยังสิขอความรู้ จากอาจารย์ต้นอีกนะครับ ให้อาจารย์ต้นเล่าเรื่องที่มาที่ไปของเชอรี่สีทองให้ฟังหน่อยครับ
เชอรี่สีทองเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ ทวีปอเมริกาใต้ นะครับ
อืม
บัดเด เขานำเขามาทางประเทศญี่ปุ่นก่อนไหนบ่ได้ว่าสายตรงมาประเทศไทยไหมครับ ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ พอไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเขาเลี้ยงเพื่อ ความสวยงาม เขาเห็นมันงามเขาก็เลยนำเขามานะครับมันจะแตกไปสองประเทศไปที่เกาหลีใต้เกาหลีใต้เลี้ยงเพื่อกำจัดวัชพืชในนาข้าว
อืม
นะครับ
อืม
กำจัดวัชพืชในนาข้าว ผมจะให้เบื้องตรงนี้ว่าเป็นอย่างผมจะผูกเขาไว้ นะครับ
อืม
ประเทศไทย มองเชอรี่สีทองว่าเขาเป็นศัตรูในนาข้าว
อืม
เชอรี่สีทองเขาจะกินต้นข้าวเฉพาะที่เป็นต้นอ่อน นะครับเฉพาะที่เป็นต้นอ่อน ถ้าต้นแก่มาแล้วเขาสิบ่กิน เขาสิบ่กินนะแบบต้นแก่สิเขาก็อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันเห็นบ่ครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ไหมครับ บัดนี้ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะซื้อจากฟาร์มเลยครับซื้อลูกของมันไหม ลูกอายุเดือนหนึ่งเอาไปปล่อยในนาเขามันก็กำจัดวัชพืชพอกำจัดวัชพืชเสร็จ
อืม
พอเกี่ยวเขาเกี่ยวไปเชอรี่ก็เก็บไปขาย
อืม
คนประเทศเกาหลีกินเชอรี่สีทอง เป็นคล้ายๆเขากินแปะซะบานเท่าไหม
โอ้
เขาจะเอาเป็นหนึ่งเลยแต่เกาหลีเนี่ยผมยอมรับเขาว่าเขาทำอะไรเขาทำจริง
อืม
สมมติว่าเลี้ยงปลาไหลเขาก็เลี้ยงเป็นฟาร์ม เลี้ยงเชอรี่สีทองเขาเลี้ยงนาเป็นสิบสิบไร่เขาเรียกตรงนั้นว่าเฮา มันจะเป็นกระท่อมนะครับเข้าไป
อืม
เป็น โดมเป็นอย่างๆเข้าไปมีระบบน้ำวนมีอะไรระบบน้ำวนเนี่ยผมก็จำลองย่อจากเกาหลี
อืม
นะครับ บัดท่านี่ เขากินเนี่ยเขาจะมาซื้อแล้วเขาจะมีเครื่องสีไหมเครื่องสีแบบบ้านเท่าไหม ไอ้เครื่องกระเทาะเปลือก
อ๋อ
กระเทาะเปลือกแต่ว่าบ้านเท่าเอิญภาษาเล่าๆเขาก็เอิญว่าเครื่องสีเนาะ เขาก็สีป๊อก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  วิ่งผ่านน้ำร้อน
โอ้
แล้วก็โดนกระเทาะเปลือกกระเทาะเปลือกออกมาไหลออกมาเป็นเนื้อหอยเชอรี่
ค่ะ
ส่วนเนื้อก็ไปอยู่ส่วนเนื้อส่วนเปลือกก็ไปอยู่ส่วนเปลือกบอได้แล่นเขา packing มาปั๊บแล่นเขาฟิตเลย
โอ้
แล้วก็ไปส่งขายเป็นกิโลละ200เป็นเนื้อไหม เขาก็อยู่ได้เขาจ้างคนงานเขาจ้างไปจากไหนไปจากคนอีสานบ้านเฮา
อืม
คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยข้อดีของคนอีสานคือทน ขยันขันแข็งมีความซื่อสัตย์เนาะ ไปอยู่หม่องใดในโลกก็ได้ <laughs> มาเด็กเขาก็จ้างคนบ้านเฮาไปนั่นแหละครับ นะไปเพราะว่าประเทศเกาหลีเขากินหอยเชอรี่จริงๆประเทศเฮา ยังมาติดกันมามองตามันไหม ตรงนี้ก็คือ ผมจะให้แง่คิดอยู่สองแง่คิดนะครับก็คือ ประเทศไทยเนี่ย ชอบใช้สารเคมี
แม่น
เขาเป็นชาวนาแบบขี้ข้านไหม
ครับ <laughs> ครับ
แม่นบ่ครับ เห็นหญ้าเห็นหยังแบบ ถ้าศึกษาดีๆนะหญ้านะมันก็มีคุณค่าของมันนะ
อืม
ถ้าเขา จัดบริหารจัดการหญ้าดีๆนะมันเป็นปุ๋ยเป็นหยังไดเขาคือบริหารจัดการดีๆ บ่ได้บ่เอาไม่เอาฉันจะเอาทางลัดตีดหญ้าคาหญ้า พอหญ้ามันตกค้าง มันลงในน้ำปลา สัตว์พวกหอยเชอรี่กินเขาก็สะสมสารพิษเข้ามากิน เขาก็เลยว่าแกะตาที่จริงไม่ใช่ตา มองนั่นคือส่วนที่เป็นปากของมัน
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ตาตามันเล็กๆบ้านเฮาพวกแกะเสร็จแกะตา
อืมที่เขาบอกว่าตัดตาออก
มันจะมีส่วนของหัวส่วนของ ไอ้กระเพาะอย่างของเขาน่ะที่เฮาแกะน่ะ นั่นแหละครับ บัดนี้ ก็เลยว่าเอาเพื่อความสบายใจพ่อแม่พากินอย่างนั้นกินจังสันไปก่อนแต่ว่าของผม เลี้ยงในฟาร์ม3 เดือนผมกินผมมาแกะได้ครับ ผมก้อยกินแบบแซ่บๆเลย
ปลอดภัยดีปลอดภัยดี
ก้อยสุกแบบแซ่บๆแต่ว่าผมไม่ได้การันตีว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องกินแกะตาหรอก ก็อยู่ในการระบบการเลี้ยงนะครับ ผมกับหลายๆอาจารย์น้ำกันที่เฮ็ดหอยเชอรี่สีทองก็จะแนะนำแบบนี้ไหมครับ
ครับ
โอเคบัดนี้ผมก็เลยเลี้ยง การเลี้ยงในบ่อดินจะมีข้อดีคือ เลี้ยงแบบไม่ต้องไปเฮ็ดอย่างหลายครับ ตัวนี้นะครับ
อันนี้บอดี้ครับ
บ่อดินครับเลี้ยงแบบตัวนี้น้ำมันจะไม่เน่าเสีย
อืม
ผมจะปล่อยข้างล่างเนี่ยผมจะบ่เอาเนี่ยให้ดินมันบำบัดของมัน ให้มันซึมได้พอน้ำมันลดผมก็เติมเข้ามา
อืม
ผมก็เติมน้ำเข้ามา ตัวนี้ผมไม่ได้เฮ็ดอย่างเลยก็มีหัวอาหารให้บ้างมีแหนแดงมีเขาจะมากแหนแดง
ครับ
ในแหนแดงแหนแดง แหนแดงตัวนี้ก็มาจากอเมริกาใต้เพื่อน
โอ้
เป็นเฟิร์นลอยน้ำ
เปิดลอยน้ำ
ครับ
ครับ
ไมโครฟิลล่าซื้อมามีสองสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่น
ครับ ครับ
อันนั้นดอกเขาจะเล็กแต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นเรื่องใหม่แต่มันไม่ใช่เรื่องใหม่มัน กรมวิชาการเกษตรนำเข้าตั้งแต่ปี 2520 แล้วก็รักษาสายพันธุ์ไว้
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
เขาก็มาใส่กัน นี่แหละครับวัฒนี่ตัวนี้มันจะมีโปรตีนสูง
อืม
ประหยัดต้นทุน
ไมโครฟิลล่า
ไก่ไข่ผมก็ตักไปให้กินก็ได้ ไก่ไข่ไปผสมให้ปลาดุกกินก็ได้
อืม
ไปให้แพะกินก็ได้ ตัวไหนที่มันโดนหนอนลงศัตรูของเขาก็คือหนอนผีเสื้อหนอนผีเสื้อถ้ามันลง
ครับ
เราไม่ต้องไปสนใจเอาไปให้หอยกินเพราะว่ามันปลอดสาร
อ๋อ
ส่วนที่ หอยกินมาท่านเอาไปตากแห้งนั่นอยู่นั่นครับดำๆ จะเอาไปผสมต้นไม้ปลูกครับ
อ๋อ อืม
ครับ
ครับ
จุดเด่นของแหนแดงก็คือเขาจะสะสมไนโตรเจน
อืม
นะครับ แล้วก็มีโปรตีนอยู่ 30% เมื่อเขาผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อเขาผสมพันธุ์กันแล้วหอยเชอรี่สีทองจะขึ้นวางไข่ตัวเมียจะขึ้นวางไข่ภายใน 1-2 วัน
อืม
นะครับ ภายใน 1-2 วันเมื่อเป็นไข่ออกมา เขาจะมีการเก็บไข่ไปไว้ในอุณหภูมิห้อง
อืม
อุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่ทำให้หอยเชอรี่ฟักตัวเป็นลูกก็คือ อุณหภูมิ 30-35 องศา
อ๋อ
นะครับจะเหมาะสม
ครับ
เพราะฉะนั้นในเมืองหนาวอย่างเช่นเกาหลีที่เขาทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆจริงๆเขาจะเก็บไปไว้ในอุณหภูมิห้อง อันนี้ผมกับสิเก็บเพื่อกัน
อืม
เก็บตัวนี้จะเอาไปไว้
ครับ
ในห้องครัว ในห้องครัวไหมครับเขาก็สิเอาไปใส่เนี่ยมีกระดาษห้องนะครับแล้วก็เอาไข่มาเลี้ยงไว้นะครับตัวไหนที่เขาฟักก่อนเขาก็จะฟักออกมาเนี่ยลักษณะเป็นจังซี่ครับ เขาจะฟักออกมาเขาก็จะแยกตัวที่บ่ทันฟักออก ตัวที่ฟักแล้วเขาก็เอาไปลงน้ำไหมครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ผมก็เอามาลงหมูจังซี่นะครับ มาลงหมูจังซี่ แต่ตัวไหนที่มันใหญ่ผมก็จะคัดไซส์ออกไป
อ่า
จะคัดไซส์ออกไป อันนี้คือระยะเวลา อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง อาหารที่เขากินก็พวกแหนแดง
อืม
อืม
ผมจะเสริมอาหารโดยมีการเสริมอาหารปลาดุกหัวอาหารปลาดุกนะครับ
ไม่
หัวอาหารปลาดุกแต่จะให้กินเวลา 16 นาฬิกา
เป็นเวลาเลย
ครับให้
โอ้
เพราะว่าประเทศไทยยังบ่ทันมีหัวอาหารหอยเชอรี่นะครับ
yeah
อ๋อ <laughs>
<laughs> You can eat the shell can eat the microphylla.
อาจารย์ต้องผลิตเอง
แต่ว่าตัวนี้นะสำคัญ
<laughs> ครับ
It's good for health. The shell with the microphylla.
สำคัญคือแหนแดง
ก็คือผมไป3-4 มื้อก็ได้
ครับ
อืม
บอกเล่าเลยเจ้าแปรโลด
โอ
ประมาณว่า
้
you can leave them around 4 days if you go to travel and then the shell eat the microphylla.
อืม
3-4 มื้อสบายนะครับหลังจากตัวนั้นมา ก็จะเป็นหลังจากผ่านเดือนหนึ่งมาก็จะมาลงบ่อนี้
Oh, this after one month
ครับอ๋อนี่ 1 เดือน
ครับ
put here. Take the bigger
นะครับ ครับ
put here.
โอเค
น่ารัก น่ารัก
ก็จะมาอยู่ยังสี่ครับ ก็จะมีการคัดไซส์ถ้าว่าคัดไซส์นะครับหอยเชอรี่เขาจะรังแกกัน มันคล้ายๆข่มเหงกันแหละ
อ๋อมัน
อืม
งำไหม
มันแกล้งกันด้วย
ภาษาบ้านเฮาเคิ้นว่างำ
เออนึกว่าแต่
ครับ
งำแต่ว่าขันโตใหญ่แห้งๆถึงขนาดว่ากับน้องมันโตน้อยๆกิน
ปลาแกล้งกัน กินไหม อู้
กินกัน
มันบ่ได้สนใจนะมันคือว่าถ้าพอดีก็ปากมันกินนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเฮาต้องอันนี้ออกไหมครับ
ต้องเก็บมันออก
ครับต้องเก็บมันออกนะครับ
อืม
หลังจากว่นบอนี่เสร็จปั๊บผมก็จะมาบอนี่ครับ ในธุรกิจของผมเนาะ
อืม บ่อนี้
พอ3 เดือนก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์วัยรุ่น
โอ้
นี่ไข่ครับ
อันนี้ for 3 months
ครับ3 เดือนก็จะเริ่มไข่ พอไข่ออกปั๊บ
อืม
ผมก็ เนี่ยจะเก็บไข่มันขาย ไข่มันก็ขายได้ขายส่งทั่วประเทศ
โล ขีดเท่าไหร่คะ
อืม
ผมไม่ได้ขายเป็นขีด ผมขี้ข้านขายเป็นขีด
ขาย
ผมขายเป็นพวง
เป็นพวง
พวง
พวงละ
อ๋อ
อัน
20 บาท
นี่
นึงนี่น่ะ
แม่น20 บาท
โอ้ ตัวเป็นกี่บาทโอเค
เขาขายหอน50เลย
อ๋อ
อืม
เออมันออกหลาย
100 ก็มี
แน่นอยู่ครับได้ยินอยู่
ตัวเนาะ
นั่นแหละครับไข่ตัวไหนมันบ่งามผมก็จะปล่อยถิ่น
อ๋อเอาเราดูยังไงไข่ไม่งาม
อืม
ไข่มันคอรอแคแลนั่นนะมันบ่เป็นพวงนี่แหมเม็ดน้อยๆนี่แหม
อ๋อมันไม่สวยแบบนี้ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้เหรอคะ
เออพอแม่พันธุ์มัน
ขี้เกียจเก็บเหรอคะหรือยังไงหรือมันไม่ดี
ทีแรกถ้าเขาไข่รอบแรกไข่เขาจะเล็ก
อ๋อ
ไข่เขาสิน้อยไหมครับ มันบ่งามมันบ่สมเงินเพิ่น
อืม
อืม
ผมก็เลยเอาไว้ยังสิไหมครับ
อ่า
ครับ
เอาไว้เขาไข่ให้มันเพาะธรรมชาติก็มีนะครับทุกบ่อนี่มีนะครับ
อ่า
ถ้าเคยบังคลิปผมตัวนี้ผมเคยเลี้ยงปลาดุก
ครับ
ที่เอาหอยเชอรี่สีทองให้ปลาดุกกิน
อืม
อืม
ก็คือหมายความว่าถ้าการเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างมันจะต้องมีปัญหา จะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตาย มันหามบ่ได้
อ่าใช่
ตายเสร็จเอาหอยไปทิ่มใส
อ่า
ผมก็มาแค่กินจังสิแล้วเปลือกผมก็โยนถิ่มไปพุ่น
อืม
พอกองจุ่มๆหลายๆผมก็ไปใส่กรงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนเวียนกันไป ตัวนี้เป็นปลาช่อน
ปลาช่อน baby look at ปลาช่อน
The Blatan, yeah. For free.
อันนี้เป็นหอยขมผมก็ล่องเลี้ยงครับ หอยขม
อ๋อเลี้ยงหอยขมนำ
โอ้
ครับ
Left.
เนี่ย
แลหอยขม
หอยขม I don't know
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
แมน
อยากกินแกงเนาะ
หอยปัง
แกงแกง
หอยปังก็เลี้ยง
อันนี้หอยปังโอ้เลี้ยงทุกหอย
แต่หอยปังผมว่ามันเลี้ยงยาก
อืม หอยปัง
นะครับการแก้ปัญหาลูกน้ำยุงลายนะครับ ผมก็แก้ปัญหาโดยการใช้ตาหางนกยุง
อืม
นะครับ นี่ครับลักษณะบ่อบำบัดของผมครับ นี่ครับ
โอ้นี่บ่อบำบัด
อ๋อมันลงมานี่เหรอคะ
ครับ
มันลงมานี่แล้วเราก็
แล้วก็ผ่านพวกตัวกองตัวอย่างน้อยหนึงแล้วก็ไปดึงขึ้นมองนั้นครับ
อ๋อ มันก็ขึ้นมาอีก
ครับ คือผมจะใช้เวลาอยู่ในฟาร์มแค่ประมาณ 20-30 นาทีไม่ต้องมาอยู่ทั้งวัน
อืม
มาเด งาบน้ำมันบกผมก็เติมน้ำเข้ามาเลยครับ
อืม
เติมน้ำเข้ามาให้มันได้ระดับ ประมาณนี้กระดึงหมุนเวียนกันจะสินะครับ
โอ
เพราะว่าที่แรกได้เถียงกันเลยครับ
้ อือหือ
ได้เถียงกันเพราะว่ามัน เราจะทำเป็นงานอดิเรก
อ๋อ
งานอื่นเราก็มี
อืม
บัดนี้ต้องมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังอยู่เครื่องมือไหมครับ
แม่น
มันบ่แม่นแนวครับแค่12บ่อนั่นได้ครับ
โอ้ไม่ไหวนะเนาะ
โอ้
บ่ไหวพ่อเลี้ยงหลายๆเข้าจังอันนี้ได้ไหมครับ
อืม
ครับ
อันนี้หอยอย่างคะ
อันนี้เชอรี่สีดำ
อ๋อ ก็มีไม่น่าเขาบ้านเฮาไว้ทั่วไป
แมนครับแต่ว่าแฟนผมเลี้ยงไว้ก็คือเอาไว้ก้อย
โอ้
เอาไว้ก้อย
อืม
โอ้เห็นเขาเห็ดหลากแค่แก่เขา
แซ่บครับ แล้วต้มกินก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดวัดกันเลยว่าของใครอันนี้กว่ากันไหม
อืม
น้ำจิ้มผู้ใดเด็ดกว่ากัน
นี่สีทอง นี่สีทองใช่ไหมคะ
ครับผม ส่วนหลายจะเป็นเชอรี่สีทองครับอยู่นี่
Shopee ส่งเข้าเดียว
เนาะ
เลือก timer ตั้งเวลา
แม่นครับอันนี้เด้อผมจะบอกได้ไปต่อยอดนะครับพ้นน้ำของใหม่
อ๋อ
อ๋อ
ขี่ข้านนอนตื่นสวยๆแห้งเราแห้งเบียร์
แมน โอ้
ตั้งเลยครับ แล้ว
เหมือน
อืม
ก็ตั้งมือได้พร้อม
มีหัวนี่ง่ายถั่วงอกอ่ะ
Wow.
ตั้งมือได้พร้อมสมมติว่า จะรดเฉพาะจันทร์พุธศุกร์ก็ตั้งวัน
อืม
อืม
จะรด
เซตในนี้เลยเหรอคะ
เซตในนี่เลย้
โอ ดี
พ้นเซตได้ไง
อ่ามันกี่รอบนะคะ
So you can, yeah.
ไปครับ
หนึ่งวันมันได้กี่รอบ
ตั้งได้20โปรแกรม
อ๋อ
ตั้งได้ 20รอบ
โอ้
บอกเล่าว่า20 round 20 round หรือยัง
Okay.
You can setting 20 time a day.
20 times a day.
เออ20 time a day แมน
Sorry, more than enough.
If you need
แต่ว่าผมใส่แค่8 รอบ
oh, you just use eight
Sorry,
time.
seven jets.
ว่าเดี๋ยวเอาไปหดหนังพวกใหม่ด้วยครับ เขาที่บอกว่าเพื่อนหลังนี่คือนอนตื่นสวยโกงใหม่คืองามแท้
ไม่เห็นอย่างไร มันหดเองมันเอ้ยเขาท่าเขาท่า
นี่ครับ
สิ เก็บป้าสิ
อันนี้ก็คือระบบโครงสร้างไม่ได้
โอ้
บัดนี้มันกักน้ำมาอยู่
อืม
โอ
แต่ว่าผมจะเอาผ้าใบสีดำมาห้องพอมาห้อง
้ โอ้
อ๋อ
เสร็จปั๊บ ผมจะเลี้ยงปลาไหล
อืม
อืม
นะครับ จะเป็นปลาไหลในระบบน้ำวนในอนาคต เราให้น้ำมันอยู่แค่นี้ครับ ประมาณขอมือหนึ่ง ขอมือหนึ่งแล้วเขาก็เอาหอยลงในนี่แหละครับ
เขาชิมน้ำก่อน
เขาจะปรับอุณหภูมิแล้วเขาจะเดินเล่น พอเขาเดินเล่นปั๊บประมาณชั่วโมงกว่าๆ เข้ายกทั้งถาด ผ้าเขาแต่ว่าบ่ให้จมน้ำนะครับ เอาไปวางลงในนั้น เขาจะค่อยไต่ลงไต่ลง
ให้เขาลงเอง
อ๋อให้ไตลงเอง
ไต่ลง ถ้าปรับอุณหภูมิปรับสภาพเขา
อ๋อ
ห้ามไปเทจากลง
โอ้
หนูเคยเทลงไปในแม่บนแม่เทได้ตายฟาดไปลงไปแต่พี่ตายหมด
โอ้แต่พอบอกผมก็ไปเทเลยแล้ว
โอเควะ
ครับครับ
โอเค
โอ้ ขอบคุณอาจารย์ต้นหลายๆครับที่ให้ความรู้เรื่องหอยเชอรี่เป็นอย่างดีครับ ถึงบ้านโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ก็เกือบมืดพอดีนะครับก็จัดแจงเอาเชอรี่สีทองใส่ถาดตามที่อาจารย์ต้นแนะนำมาครับ พอตอนเช้าออกไปเมืองก็ไต่ออกจากถาดจนเกือบหมด เห็นแต่ขี้ดำๆอยู่หลายเติบ อาหารตอนเช้าก็ เป็น ไอ้ ต้นผงชูรสเนาะอาหารมื้อแรก ของเพิ่นอีก3 เดือนนะครับผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า จะขยายพันธุ์ไปได้หลายบ่นะครับ หากพี่น้องเบิ่งแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆมาเสนอครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับ